Great Wall Thailand โพสต์แบบนี้อาจบอกใบ้ว่า EV คันนี้อาจจะเข้าไทยก็ได้ ก่อนฟังข่าวนี้ฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์ที่ช่องผมด้วยนะครับ Great Wall Thailand เคยประกาศผ่านสื่อมวลชนแล้วว่า ปีนี้อาจมีแนวโน้มจะทำตลาด ORA Black Cat ซึ่งอันที่จริงเจ้า Black Cat เนี่ยมันน่าจะเปิดตัวในปี 2021 มากกว่า น่าจะเป็นเพราะว่ารอผลการตอบรับของ Ora Good Cat ก่อน แน่นอนว่าทุกคนรู้ผลลัพธ์ดีว่า Ora Good Cat มีการตอบรับดีแค่ไหน นอกจากนี้ยังมีอีกหนึ่งความเป็นไปได้ที่จะเข้าเมืองไทย นั่นก็คือคันนี้ เรื่องของเรื่องคือ Great Wall Thailand ได้ยิงโฆษณาผ่าน Facebook พร้อมคำโปรยว่า ORA รถพลังงานทางเลือกใหม่จากแดนมังกร มาอวดลวดลายและดีไซน์เหนือระดับ พร้อมภาพ ora Ballet Cat ทางเราไม่ได้ฟันธงว่า ora Ballet Cat จะมาไทย 100% แต่ก็น่าจะเป็นการส่งสัญญาณบางอย่างจากบริษัท เพราะเท่าที่สังเกตไม่ว่า Great Wall Thailand จะโชว์รุ่นไหนอะไร ไม่ว่าจะเป็นในงานแสดงสินค้าหรือว่าผ่านสื่อโซเชียล รถยนต์รุ่นนั้นก็แทบจะมีแนวโน้มทำตลาดในไทยทั้งนั้น ไม่ว่าจะเป็น Ora Black Cat และ Tank 500 เป็นต้น จุดขายของ Ora Ballet Cat คือ รถยนต์ไฟฟ้าทรงเรโทรแฮชแบ็กดีไซน์ย้อนยุคขนาด C segment เน้นความโปร่งโล่งสบายของภายในห้องโดยสาร และดีไซน์ภายในห้องโดยสารที่มีการประยุกต์ความร่วมสมัยในวันนี้เข้าด้วยกัน สิ่งที่คนไทยชอบใจคือการออกแบบตัวถังภายนอกที่มีทรวดทรงคล้าย Volkswagen Beetle ความยาวตัวถังรถ 4,401 มิลลิเมตร กว้าง 1,880 มิลลิเมตร สูง 1,630 มิลลิเมตร ฐานล้อยาว 2,750 มิลลิเมตร ติดตั้งมอเตอร์ไฟฟ้าให้กำลังสูงสุด 168 แรงม้า แรงบิดสูงสุด 250 นิวตันเมตร รองรับระยะทางวิ่งไกลสูงสุดมากกว่า 550 กิโลเมตร ทำความเร็วสูงสุด 155 กิโลเมตรต่อชั่วโมง Ora Ballet Cat พร้อมเปิดตัวในจีนวันที่ 30 มีนาคม 2022 ปัญหาของ Ora Ballet Cat ก็คือ ยังมีกรณีพิพาทกับ Volkswagen Group ที่กำลังสอบสวนในประเด็นด้านการออกแบบตัวรถ อาจมีการละเมิดสิทธิบัตร Volkswagen Beetle รถยนต์รุ่นดังหรือไม่ วันนี้ยังไม่มีข้อสรุป แต่เชื่อว่าการเปิดตัวรถรุ่นนี้คงไม่น่าราบรื่นเท่าไหร่นัก ถ้าหากยังเคลียร์ปัญหาไม่จบ ทุกคนคิดอย่างไรกับ Ora Ballet Cat ถ้าหากขายไทยจะชอบใจไหมครับ